นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทยชุดล่องไพร ตอนเทวรูปชาวอินคา บทที่สี่อนาคอนดาพยาบาท การเลี้ยงฉลองต้อนรับพวกเราโดยชาวโอกาในคืนนั้นเพิ่งจะเสร็จสิ้นลงไปแม้กระนั้นภายในกระท่อมหลังใหญ่ที่เขาจัดให้เราพักอาศัยก็เงียบสงัดเพราะต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาจากการเดินทางในวันแรกและเมามายไปตามๆกัน ข้าพเจ้าคิดว่าคงมีแต่ข้าพเจ้าเท่านั้นที่ตื่นอยู่แต่ต่อมาอีกสักครู่จึงได้ยินเสียงไมราสมิธซึ่งนอนอยู่ข้างสามีคนละฝ้ากองไฟที่สุมควันไล่ยุงและแมลงพลิกตัวแล้วก็ลุกขึ้นนั่งพลางอ้าปากหาว คุณหลับแล้วเหรอคุณซาก ยังครับไมล่าข้าพเจ้าตอบ เมื่อกี้ฉันคิดว่าได้ยินเสียงคุณกรนซะอีก ข้าพเจ้าหัวเราะเบาๆ ตาเกิลน่ะคืนนี้ดูเหมือนจะว่าไอ้มานี่ออกหรือกระแช่นั่นเข้าไปมากอยู่สักหน่อยหลับเป็นตาย ในขณะนั้นเองเสียงกระเหรี่ยงชราก็อ้อแอออกมาว่า ตาเกิลอาจจะหลับแต่หูได้ยินน่านาย ไมร่าหัวเราะงั้นก็หลับต่อไปซามอเกิลฉันขอบใจที่คืนนี้แสดงเป็นชาวซามอล่าได้ดีเหลือเกินจนกระทั่งโรเบโตเขาถึงกับประหลาดใจนอนหลับเอาแรงไว้แหละดีพรุ่งนี้เรามีอะไรจะต้องทำอีกหลายอย่างด้วยกัน หล่อนยังคงนั่งอยู่ที่นั่นข้างกองไฟซึ่งมีแต่ถ่านสว่างเรืองและควันอ่อนๆที่ลอยขึ้นมาใบหน้าอันคมและเข้มแข็งไม่แสดงจุดนิดเดียวถึงฤทธิ์ของเมรัยที่อาจจะยังอ้อยอิงอยู่ประเดี๋ยวประเดี๋ยวก็ตะแคงหูไปทางประตูเล็กของกระท่อมที่เปิดอยู่เหมือนจะสดับตรับฟังอะไรแต่แล้วก็ยักไหล่และล้มตัวลงนอนต่อไป ลมหนาวอันเย็นเฉียบจากข้างนอกพัดวูบเข้ามาทางประตูนั้นอีกครั้งหนึ่งไมราสมิธผูกลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันท่ามกลางแสงสลัวจากกองไฟนั่นข้าพเจ้าได้สำนึกถึงความเคร่งเครียดของหล่อนด้วยความประหลาดใจจนกระทั่งอดรนทนอยู่ไม่ได้ต้องลุกขึ้นนั่งตามพลางถามด้วยเสียงกระซิบ อะไรกันเหรอไมล่า ฉันคิดว่าได้ยินเสียงใครเดินมาทางกระท่อมเราจากฝั่งลำธารหล่อนกระซิบตอบพวกชาวบ้านละกระมังเป็นไปไม่ได้ชาวป่าพวกนี้ไม่ออกจากกระท่อมไปไหนเวลากลางค่ำกลางคืน ข้าพเจ้าไม่ทันจะตอบประการใดก็พอดีตาเกิลซึ่งนอนไวกว่าไม่ว่าจะเมาหรือไม่เมาผวาตื่นลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันทันใดที่มองเห็นหน้าเราแกก็เดาถูกว่าคงจะเกิดอะไรขึ้น โอกาจะมาจับเราไปย่างกินล่ะนาย ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกตะเกิลแม่ไมร่าว่าได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาที่กระท่อมเราแต่ก็ไม่แน่ว่าจะใช่พวกโอกาเพราะคนป่าพวกนี้ไม่ออกจากบ้านในเวลากลางคืนข้าพเจ้าอธิบาย ตาเกิลไม่เห็นได้ยินอะไรนอกจากเสียงถอนหายใจเหมือนวัวเหมือนควายของนายโตโน่น ไมร่ากระซิบด้วยความตื่นเต้นว่าฟังคุณสากฟังให้ดีซามอร์เกิลเสียงมันเดินอีกแล้วใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ถ้ามันจะไอ้หมอผีคนนั้นเสียละกระมังกะเหรี่ยงชราว่าตาเกิลเองนาย แกคว้าฟืนดุ้นหนึ่งจากกองไฟเป่าจนลุกแล้วก็ข้ามโรโบโต้ซึ่งนอนขวางทางเดินออกจากประตูกระท่อมไปจนกระทั่งแสงไฟเลือนหายไปทุกทีทางฝั่งลำธารไมร่าจับตาตามแสงสว่างนั่นไปสักครู่จึงหันมาทางข้าพเจ้าพลางถอนใจ ฉันไม่คิดอย่างซามอร์เกิลคิดเพราะยิ่งเป็นบรูโยแล้วยิ่งไม่กล้าไปไหนมาไหนในเวลาค่ำมืดยาย ถ้างั้นหูคุณคงผิดไปแน่ไมร่าข้าพเจ้าว่าแต่ฉันได้ยินจริงๆคุณสากเสียงเหมือนกิ่งไม้แห้งหักเสียงเหมือนคนขึ้นจากน้ำแล้วก็เดินย่องกลิบตรงมาทางนี้อย่างช้าๆไม่มีรีบร้อน ดีละประเดี๋ยวก็ได้รู้จากตาเกิลว่ามานี่ออกทำให้คุณได้ยินอะไรเพลินไปหรือไม่ หล่อนยังไม่ทันจะตอบว่ากระไรเสียงตาเกิลร้องเหมือนวัวเหมือนควายก็ดังมาจากความมืดข้างนอกไมร่าสมิธลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจ ซามอร์เกิลเป็นอะไรไปเร็วเข้าคุณสากเสียงซึ่งแสดงความตกอกตกใจอย่างถึงขนาดของกะเหรี่ยงชราบอกให้ข้าพเจ้ารู้ว่าแกกำลังตกอยู่ในระหว่างอันตรายอย่างหนึ่งอย่างใดโดยไม่ได้คาดหมายเพราะฉะนั้นพอหันไปคว้าปืนคู่มือได้ก็เผ่นพรวดออกนอกประตูไปพร้อมด้วยไมร่าสมิธวิ่งตามไปติดๆโดยไม่ทันได้ปลุกใครและลืมแม้กระทั่งไฟฉายติดมือ ตรงหน้าเราออกไปทางชายฝั่งลำธารห่างจากตัวกระท่อมตั้งอยู่ประมาณสามร้อยเก้าข้าพเจ้าเลยเห็นดุ้นฟืนนั้นกวัดแกว่งอยู่ในมือของตาเกิลท่ามกลางความมืดและประกายจากสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นมันมาเมื่อมท่ามกลางกระแสน้ำที่กระเพื่อมเป็นระลอกอยู่ในลำธารข้างหลังแกและเสียงไม้ไล่ที่หักโค่นโครมครามอยู่รอบกายข้าพเจ้าและไมร่าสมิธวิ่งตรงไปที่จุดนั้นแต่ยังไม่ทันจะถึงตัวตาเกิลก็สะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่งซึ่งขวางทางเดินอยู่ล้มลงทั้งสองคนปืนกระเด็นหลุดจากมือไปในความมืดของพุ่มไม้ในบริเวณนั้นไมร่าสมิธร้องลั่น My God คุณสากระวังตัวให้ดีนี่มันอนาคอนดาอย่าให้มันรัดได้ ในท่ามกลางความมืดนั้นเสียงตะเกิลดังลั่นมาว่าซามอเกิลกำลังถูกมันกอดจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วแม่มจ๋า ดุนฟืนนั่นแหละตาเกิลทิ่มตามันเข้าไปมัวแกว่งอยู่ทำไมข้าพเจ้าร้องบอกแก เวลาเนี่ยตาเกิลรู้เสียเมื่อไหร่ละนายกะเหรี่ยงชราร้องตอบทางไหนหัวมันแล้วก็ทางไหนหาง กำลังที่เราปลุกปล้ำอยู่กับลำตัวอันลื่นและเย็นอย่างน่าสะอิดสะเอียนของเจ้างูยักษ์ซึ่งมีขนาดไม่ต่ำกว่าสี่ห้ากำตัวนั้นเพื่อไม่ให้มันขดขนดหางรัดตัวตะเกิลเข้าไปอีกนั่นเองทั้งหมู่บ้านก็ตื่นชาวโอกาทั้งหญิงชายต่างถือคบเพลิงซึ่งทำด้วยยางไม้แห่กันลงมาที่ท่าน้ำเกือบจะในขณะเดียวกันกับที่ร้อยเอกเรืองยุทธนาด็อกเตอร์สมิธและโรเบอร์โตมาถึงข้าพเจ้าได้ยินเสียงเจ้าลูกครึ่งร้องห้ามลั่นว่า คารัมบาอย่ายิงกัปปิตันยุทธนาอาการเกร็งของอนาคอนดาจะทำให้กระดูกสามอเกิลกลายเป็นผง เธอจะทำอย่างไงก็เหลวหน่อยโรเบอร์โตช้าไปฉันกับคุณสาจะตกไปอยู่ในขดเดียวกันกับซามอเกิลทั้งสองคน มาช่วยผมทางนี้กัปปิตันยุทธนาอามิโก professor ด้วย เขาพาร้อยเอกเรืองและด็อกเตอร์สมิธวิ่งตรงเข้าไปที่พวกชาวโอกาซึ่งไม่กล้าเข้ามาใกล้ได้แต่ยืนตัวสั่นเทาอยู่ห่างๆคว้าคบไม้ไฟที่พวกนั้นถืออยู่มาได้คนละดวงแล้วก็วิ่งกลับมาที่เราเอาคบจี้เข้าไปที่ท่อนหางซึ่งกำลังขดขึ้นมาจากในน้ำและตามลำตัวซึ่งพันตะเกิลอยู่ขณะนั้นเองมันก็เริ่มคลายทิ้งศีรษะอันใหญ่จากไหล่ของตาเกิลแล้วหันกลับจะเลื้อยลงน้ำก็พอดีจุดสามเจ็ดห้าแมกนัมจากมือของร้อยเอกเรืองยุทธนาลั่นเข้าที่ศีรษะและก้านคอสองนัดติดติดกันขณะนั้นเองโรเบร์โตก็กระโดดเข้าไปอุ้มตาเกิลซึ่งสิ้นสติขึ้นพาดไหล่พลางร้องตะโกนบอกเราว่าหลบออกมาให้พ้นจากต้นไม้เหล่านั้น เขาพูดยังไม่ทันจะขาดคำลำตัวและหางของเจ้างูยักษ์ซึ่งพลิกฟาดขณะที่เกิดสปาซัมเมื่อใกล้จะสิ้นใจก็กวาดเอาต้นไม้ใหญ่น้อยภายในบริเวณนั้นล้มระเนระนาดและเป็นอยู่นานความเคลื่อนไหวของมันจึงค่อยช้าลงและช้าลงจนกระทั่งหยุดแน่นิ่งไป ทันใดนั้นเองชาวโอกาทั้งหลายต่างก็คุกเข่าลงพลางแหงนหน้าขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วเปล่งเสียงออกมาพร้อมกันว่าปาวาปาวาปาวา หมายความว่าอะไรโรเบร์โตข้าพเจ้าถามแต่ไมร่าหัวเราะแล้วตอบแทนว่าอ๋อฉันตอบแทนเขาได้คุณสากคนพวกนี้เชื่อกันว่าอนาคอนดานี่น่ะเป็นพระเจ้าของเขา ยิ่งกว่านั้นซินยอร่าเขาเชื่อกันด้วยว่าซามอเกิลจะเป็นพระเจ้าของเขาต่อไป โรเบร์โตเสริม ตะเกิลถอนใจ วางซามอเกิลลงได้แล้วนายโตนายนายอยู่ไหนนายเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันปลอดภัยทุกอย่างตะเกิลแกไม่เป็นอะไรใช่ไหม บอกไม่ถูกนะนายรู้สึกมันซี่โครงจะหักไปทั้งสองข้างแต่ยังหายใจได้ดีเห็นจะไม่เป็นอะไรมั้ง ไมร่าได้ฟังก็หัวเราะอีกงั้นไปนอนพักผ่อนต่อไปได้หรือจะไปกับยายของซามอล่า อย่าล้อซามอเกิดเล่นนะแม่มจ๋ากะเหรี่ยงชราโครงศีรษะขอให้ตาเกิลดูพญานาคตัวเนี้ยให้ถนัดตาสักหน่อยเถอะนาย ท่ามกลางแสงคบไฟของชาวบ้านเจ้างูยักษ์สะเทินน้ำสะเทินบกซึ่งลักษณะเหมือนงูเหลือมทุกอย่างตัวนั้นดูเหมือนหนึ่งสัตว์ประหลาดในเทพนิยายจากการวัดของเรโบโตปรากฏว่าความยาวของมันกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบฟิตถึงกระนั้นเขาก็ยังยืนยันว่าเล็กและสั้นกว่าที่พันเอกฟอร์เซตได้เคยพบเห็นมาแล้วในเมตโตกรอสโซนรกสีเขียวแห่งอเมริกาใต้ ร้อยฟิตถึงหนึ่งร้อยยี่สิบฟิตเป็นขนาดธรรมดาของอนาคอนดาสมัยนั้นโรเบร์โตอธิบายสถิติของมันตามรายงานของฟอร์เซตใหญ่กว่านี้และก็มีความยาวกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบฟิตขึ้นไป แต่ขอเราอย่าได้พบมันอีกเลยโรเบร์โตฉันกลัว โรเบร์โตหัวเราะอ๋อเราจะต้องพบมันอีกซินยอร่าตามความเชื่อของพวกโอกางูเหลือมชนิดนี้หรืออนาคอนดาต้องมีคู่ขาของมันถ้าตัวเมียตายตัวผู้จะต้องตามมาแก้แค้นถ้าตัวผู้ตายตัวเมียก็จะต้องตามมาทดแทนกันต่อไป ว่าแต่ในเวลานี้เถอะเราจะทำยังไงกับซากของมันข้าพเจ้าว่า พวกอินเดียนแดงบางเผ่าเขาจะแล่หนังตากแล้วกินเนื้อแต่ชาวโอกาไม่อย่างนั้นเขาถือมันเป็นตัวแทนจากพระเจ้าบนสวรรค์ งั้นซามอร์เกิลสั่งพวกลูกบ้านเผาหรือฝังมันเสียเถอะวิญญาณมันจะได้ไปสวรรค์ฉันไม่อยากจะเห็นมันอีกต่อไป ตาเกิลก็เหมือนกันบอกในโตให้สั่งการแทนตาเกิลทีเถอะนาย แต่แม้โรเบร์โตจะพยายามพูดด้วยสักเพียงใดชาวโอกาเหล่านั้นก็ได้แต่สั่นศีรษะหันไปพึมพำแก่กันและกันและก็ถอยหลังไปหน้าตาและกิริยาท่าทางเต็มไปด้วยความหวาดกลัวลงท้ายโรเบร์โตก็ละความพยายามและถอนใจ คนพวกนี้ไม่มีใครกล้าแตะต้องมันเขากลัวกันว่าเมื่อคู่ขาของมันอีกตัวหนึ่งตามมาพวกเขาจะต้องตายใครๆเชื่อกันทั้งนั้นว่าเนี่ยเป็นฝีมือของบรูโยผู้หนีไป แต่เขาก็เลยเห็นกันแล้วนี่นาโรเบร์โตว่าอำนาจของบรูโยคนนั้นสู้ซามอร์เกิลไม่ได้ โรเบร์โตถอนใจความลำบากยากใจมันอยู่ที่ตรงนี้สิซินยอร่าโอกาเหล่านี้บอกว่าเขาไม่ใช่ซามอร์เกิลเพราะฉะนั้นจึงกลัวตาย งั้นก็ทิ้งมันไว้ก่อนโรเบร์โตพรุ่งนี้ถึงค่อยคิดอ่านจัดการมันต่อไป ตราบใดที่ซากของมันยังอยู่ฉันคงนอนไม่หลับแน่ๆได้ยินแต่เสียงแสกสากดังมาไม่หายเสียงซึ่งเต็มไปด้วยความสยดสยองน่ากลัวเพราะมันเป็นเสียงของความตาย คุณจะต้องพยายามข่มสติสะกดอกสงบใจเอาไว้สักคืนนึงไมร่าเพราะเราไม่มีทางเลือกอื่นใดเลยกลัวอะไรในเมื่อเราอยู่กันหลายคน ข้าพเจ้าพยายามปลอบใจ ไมร่าสมิธถอนใจยอมจำนนครั้นแล้วก็หันกลับและเดินตรงไปที่กระท่อมพวกเราทุกคนก็ตามไป อย่างไรก็ดีตลอดคืนนั้นไม่มีใครได้หลับได้นอนกันอีกต่อไปกองไฟที่ลานบ้านถูกก่อให้ลุกสว่างไสวขึ้นอีกครั้งเสียงกลองก็ดังก้องไปในราตรีกาลอันเงียบสงัดและเยือกเย็นเป็นจังหวะจังหวะ ข้าพเจ้ายังคงนอนลืมตาโพลงอยู่เช่นนั้นคิดและวาดภาพถึงการเดินทางที่รอคอยอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่าจะต้องประสบอะไรอีกบ้างและเผชิญอะไรอีกบ้าง จนเพลาเกือบใกล้สว่างและเสียงไก่ขันเพรียกมาจากราวป่าจึงได้ยินเสียงไมราสมิธพลิกตัวและผุดลุกขึ้นนั่งอย่างกระทันหันพลางร้องเรียกข้าพเจ้าเบาๆคุณสากคุณตื่นอยู่หรือเปล่าผมยังตื่นอยู่ไมล่าเป็นอะไรไปเหรอ เสียงของไมร่าสั่นจนได้ยินเสียงฟันกระทบกันขณะที่หล่อนเอ่ยต่อไป ฉันคิดว่าได้ยินเสียงนั้นอีกแล้วบางทีคู่ของมันคงกำลังมาข้าพเจ้าหัวเราะเหลวไหลหน้าไมล่าถ้าใช่ก็คงไอตัวเก่านั่นแหละคุณก็รู้ว่าธรรมดางูอาจจะตายแต่กว่าความเคลื่อนไหวของมันจะหยุดก็กินเวลานานเต็มที แต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณสากเสียงของไมร่าตื่นเต้นเต็มทีฟังซี่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเลื้อยคลานอย่างเดียวมีเสียงอื่นด้วยฟัง ถูกของหล่อนท่ามกลางความมืดและความเงียบที่ปกคลุมอยู่ขณะนั้นหูข้าพเจ้าแว่วเสียงโหยหวนครวญครางเหมือนเสียงคนดังมาแต่ไกล เสียงกลองที่ยังคงดังอยู่ตลอดทั้งคืนทำให้ข้าพเจ้าไม่ได้แว่วเสียงนั้นเลยจนกระทั่งไมราสมิธเอ่ยขึ้นและครั้งหนึ่งที่พยายามเงี่ยหูฟังอย่างตั้งอกตั้งใจได้ยินมันลอยตามลมมาข้าพเจ้าผุดลุกขึ้นนั่งพร้อมด้วยความรู้สึกเย็นวาบไปตามไขสันหลัง จริงอย่างคุณว่าไมราแต่คุณแน่ใจเหรอว่ามันจะไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าชนิดหนึ่งชนิดใดเป็นต้นว่าหมาในไม่งั้นก็ จากกัวอ๋อไม่ใช่แน่คุณสากป่าทางนี้ไม่มีหมาในจากกัวหรือเสือดาวในป่าอเมริกาใต้ไม่ร้องอย่างนั้นฉันเคยได้ยินเสียงเหล่านี้มาครั้งหนึ่งเมื่อฉันไปกับทอมไปพักอยู่กับพวกโคโลราโดต้นแม่น้ำอเมซอนถามใครก็ไม่ได้ความว่าเป็นเสียงอะไรแต่เห็นว่าทุกคนกลัวกันลานและเขาก็มีเหตุผลพอที่จะกลัวอย่างนั้นเพราะวันรุ่งขึ้นคนในหมู่บ้านหายไปสามคนเคราะห์ดีที่ชาวอินเดียนเผ่านี้มีเหตุผลเพราะเจริญกว่าเผ่าอื่นไม่งั้นฉันกับทอมก็คงจะถูกเขาฆ่าตายโดยเชื่อกันว่าเรานำเคราะห์ร้ายไปสู่พวกเขา แต่ไมล่าคุณคิดว่ามันเป็นเสียงอะไร ใครจะบอกถูกคุณสากนอกจากตามความเชื่อของชาวป่าทั้งหลายว่ามันเป็นวิญญาณของภูตพลายหรืออำนาจของหมอผีประจำเผ่าที่เป็นศัตรูฟังดูเถอะมันดังอีกแล้ว คราวนี้ได้ยินเสียงโหยหวนครวญครางเหมือนเสียงคนนั้นถนัดชัดเจนและใกล้เข้ามาจนข้าพเจ้าขนลุกเกลียวไปทั้งตัวเสียงกลองก็รัวถี่ขึ้นเหมือนทั้งหมู่บ้านยังจะตื่นอยู่และได้ยินเช่นเดียวกันกับเราข้าพเจ้าคว้าปืนและไฟฉายออกไปที่ประตูกระท่อมส่องกราดลงไปที่ท่าน้ำและรอบๆบริเวณก็ไม่เห็นอะไรผิดปกตินอกจากซากของเจ้างูยักษ์ซึ่งเป็นประกายเหยียดยาวอยู่ที่เก่าทั้งหมู่บ้านว่างเปล่าเห็นแต่กองไฟที่ยังลุกสว่างและเสียงกลองที่ดังมาจากที่หนึ่งที่ใดเหมือนจะพยายามขับไล่เสียงอันชวนให้ขนลุกขนพองสยองเกล้านั้นออกไป ในขณะนั้น รู้สึกเหมือนมันจะดังมาจากฝั่งลำธารตรงกันข้ามแต่ความก้องกระท้อนของป่าอันทึบก็ไม่สามารถจะระบุตำแหน่งของมันให้แน่ชัดได้ ในขณะที่ข้าพเจ้ายังยืนอยู่ที่ประตูกระท่อมนั่นเองท้องฟ้าทางทิศตะวันออกก็เริ่มสว่างเสียงลิงเสียงข้างร้องโขรมมาจากเนินเขาข้างหน้าขณะเดียวกันเสียงประหลาดเสียงนั้นก็เงียบหายไปพร้อมกับเสียงกลอง ข้าพเจ้าหันกลับเข้ามาในกระท่อมล้มตัวลงนอนพลางถอนใจแล้วก็บอกไมร่าสมิธว่า เสียงอะไรก็ตามมันไม่ทำอันตรายอะไรคุณได้แล้วล่ะไมล่าถ้าผมเป็นคุณควรจะพักผ่อนนอนเอาแรงเสียสักงีบดีกว่า ตาหน้ามันหลับได้แต่ใจมันตื่นอยู่ตลอดเวลาคุณสากเราอยู่กันที่นี่ต่อไปอีกสักคืนฉันคงเป็นบ้าตายเพราะเสียงนั้น ข้าพเจ้าหัวเราะขณะที่ตอบหล่อนว่างั้นก็เร่งให้โรเบร์โตรีบออกเดินทางต่อไปสิแต่ผมไม่เคยเห็นคุณประสาทอ่อนแบบนี้เลยไมร่า ฉันก็แปลกใจตัวเองเหมือนกันคุณสากว่าเป็นเพราะอะไรฉันอาจจะตรากตรำชีวิตอย่างนี้มามากเกินไปหรือห้าปีในอเมริกาใต้ที่อยู่ในระหว่างชาวอินเดียนพวกนี้จะพลอยทำให้ชีวิตฉันตกอยู่ในอิทธิพลของความเชื่อในโชคลางสังหรณ์อย่างเขาก็ได้ คิดเหลวไหลไปเปล่าๆไม่ล่าเชื่อผมเถอะนอนซะดีกว่าได้สักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดี ขอบคุณมากคุณสากฉันอยากจะเป็นอย่างคุณเหลือเกินอยากหลับหลับอยากตื่นตื่นกลางวันหรือกลางคืนดูไม่มีความหมายอะไรแก่คุณ หล่อนเอนกายลงหนุนแขนอยู่ข้างด็อกเตอร์สมิธผู้สามีหรี่ตาและอ้าปากหาวเท่านั้นเองเป็นอย่างมากที่ข้าพเจ้าเลยเห็นเพราะต่อมาตนเองก็ปล่อยใจให้เข้าสู่ภวังค์และหลับไปภายในเวลาไม่ถึงนาที เสียงเอะอะที่หน้ากระท่อมเราปลุกให้ข้าพเจ้าตื่นขึ้นในครึ่งชั่วโมงต่อมาและบุคคลแรกที่ข้าพเจ้าเลยเห็นก็คือไมราสมิธพร้อมด้วยหน้าที่ซีดขาวราวกับคนเพิ่งรื้อไข้กิริยาท่าทางของหล่อนก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น เกิดเรื่องแล้วล่ะคุณสากไม่ได้ผิดไปจากฉันสังหรณ์ในใจเลย เรื่องอะไรกันไมล่าคนอื่นๆไปไหนกันหมด ลงไปที่ท่าน้ำกับพวกชาวบ้านงูตัวนั้นหายไปแล้วคุณสากหายไปไหนหายไปได้ยังไงไมร่าเมื่อกี้นี้เองผมยังเห็นซากของมันกองอยู่ที่ตีนท่า ฉันก็เห็นกับตามาเดี๋ยวนี้เหมือนกันว่ามันไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไป ความประหลาดอัศจรรย์ใจทำให้ข้าพเจ้ากระโดดลุกขึ้นยืนทันทีประสาททุกส่วนตื่นตัวเต็มที่เราชวนกันวิ่งออกจากกระท่อมลงไปที่ท่าน้ำซึ่งทุกคนล่วงหน้าไปชุมนุมอยู่ที่นั่นแล้วและก็จริงอย่างไมร่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่บริเวณท่าน้ำยังอยู่ในสภาพเดิมของมันอย่างเมื่อเราจากไปพุ่มไม้ที่ล้มระเนระนาดและกิ่งก้านที่หักยับนอกจากซากของงูยักษ์ตัวนั้น ข้าพเจ้าสังเกตเห็นด้วยว่าสายตาและกิริยาท่าทีของพวกชาวบ้านซึ่งยืนฟังโรเบโตอธิบายอยู่ห่างออกไปแสดงความไม่เป็นมิตรต่อเขาเสียเลยพวกผู้ชายขยับหอกในมืออยู่ไปมาพวกผู้หญิงและเด็กก็พากันถ่มน้ำลายรดเขาพอเหลือบเห็นข้าพเจ้าโรเบโตก็เร่เข้ามาหาหน้าตาบอกว่าเต็มไปด้วยความกังวล บอกพวกเราทุกคนให้เตรียมตัวเถอะอามิโก้ผมคิดว่าเหตุร้ายจะเกิดขึ้นในนาทีหนึ่งนาทีใดต่อไปก็ได้พวกนี้กำลังอยู่ในอารมณ์ไม่ดีแล้ว เพราะอะไรโรเบโตเราไม่ได้ทำผิดคิดร้ายอะไรกับเขาเลยนี่นา ถูกเราไม่ได้ทำผิดคิดร้ายอะไรนอกจากผมซึ่งเพียงแต่เคยฆ่าหัวหน้าของเขาตายเท่านั้นแต่ในการที่อนาคอนดาตัวนั้นหายไปนั่นเองเขาเชื่อกันว่าอำนาจของบรูโยที่หนีไปเหนือกว่าอำนาจของซามอร์เกิลเสียแล้วละฉันยังไม่เข้าใจอยู่นั่นแหละโรเบโต ง่ายนิดเดียวอามิโกคนพวกนี้เชื่อว่าบรูโยสั่งให้งูตัวนั้นมาทำร้ายซามอร์เกิลเมื่อเราฆ่างูตัวนั้นตายเขาก็คิดกันว่าอำนาจของบรูโยสู้อำนาจของซามอร์เกิลไม่ได้แต่พองูตัวนั้นหายไปเขาก็กลับเชื่อว่ามันแปลงตัวกลายเป็นอื่นและอำนาจของบรูโยเหนือกว่าฉะนั้นตามสายตาและความรู้สึกของเขาตราบใดที่เราอยู่ที่นี่ก็มีแต่จะนำอันตรายมาให้เพราะการแก้แค้นของบรูโยหน้าขี้ไก่คนนั้นแต่ถ้าเรารีบออกเดินทางกันไปเสียเดี๋ยวนี้เขาก็จะหาว่าเรากลัวและซามอร์เกิลไม่ใช่ซามอกลาตัวจริงก็จะผสมโรงตามทำร้ายเอา ตกลงเราไม่มีทางเลือกเลยอย่างนั้นเหรอโรเบโต มีสิ ซินยอร่าพยายามทำใจกล้าอยู่สู้หน้าพวกนี้อีกสักวันให้เขาเห็นกันว่าเราไม่กลัวบูโยคนนั้นเลยพรุ่งนี้เป็นทีแล้วเราจึงจะออกเดินทางต่อไปโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกติดตามทำร้ายจากคนพวกนี้ถึงที่นี่แล้วไม่เป็นไร ผมพอจะจำทางต่อไปได้ ไมราสมิธไม่ได้คัดค้านหรือปริปากพูดต่อไปแต่ซึ้งลงไปในใจข้าพเจ้ารู้ดีว่าหล่อนตกอยู่ในอารมณ์เช่นใดความตรากตรำและความทรมานใจที่หล่อนได้รับมาตลอดคืนทำให้หล่อนโผเพอิดโรยเหมือนคนที่กำลังจะเป็นไข้ด็อกเตอร์สมิธผู้สามีต้องประคองหล่อนกลับไปที่กระท่อมและให้ยานอนหลับหล่อนจึงหยุดทุรนทุรายและกระวนกระวายใจไปได้ อย่างไรก็ดีตลอดวันนั้น พวกเราไม่มีความสบายใจเลยเพราะได้สำนึกถึงความรู้สึกเป็นปฏิบัติของพวกโอกาอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครไปมาหาสู่ข้องแวะและเป็นธุระกับเราข้าพเจ้าต้องใช้ให้ตาเกิ้ลและร้อยเอกเรืองออกไปหาอาหารในป่าได้มาอย่างนี้ก็เพียงแต่นกขนาดใหญ่สองสามตัวพอชำแหละย่างกินประทังความหิวกันไปได้มื้อหนึ่ง ตลอดวันเหมือนกันพวกผู้ชายซึ่งอยู่ในวัยฉกรรจ์และเป็นนักรบต่างถือหอกและกล้องลูกดอกยืนจับกลุ่มชุมนุมกันอยู่เป็นหมู่ๆเหมือนคอยดูท่วงทีเราว่าจะทำอย่างไรต่อไป เกือบเป็นการสุดวิสัยที่เราจะควบคุมใจให้เป็นปกติอยู่ได้แต่เราก็แสร้งทำเป็นไม่เอาใจใส่ทำธุระเช็ดปืนผาหน้าไม้ของเราและเตรียมตัวเพื่อเดินทางในวันรุ่งขึ้น ข้าพเจ้าคิดว่าคงจะเป็นเพราะปืนเหล่านี้เองที่ทำให้นักรบพวกนั้นไม่กล้าลงมือหรือย่างกรายเข้ามาใกล้ที่พักของเรา ครั้นแล้วเพลาเย็นและในที่สุดกลางคืนซึ่งทุกคนหวาดกลัวก็มาถึง เพื่อความไม่ประมาทเราผลัดยามกันผลัดละสองชั่วโมงจนกว่าจะรุ่งสว่าง โดยให้โรเบอร์โตซึ่งแขนยังเจ็บอยู่ในตอนหัวค่ำถัดไปเป็นด็อกเตอร์สมิธและก็ร้อยเอกเรืองตาเกิลและข้าพเจ้าตามลำดับส่วนไมร่าเราปล่อยให้หลับตามสบายเพื่อชดเชยกับความอ่อนเพลียที่หล่อนได้รับเมื่อคืนก่อน ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเกิดขึ้นเลยนอกจากเสียงกลองซึ่งดังอยู่เป็นจังหวะอย่างคืนก่อนจนกระทั่งถึงเวรของตาเกิลเมื่อเที่ยงคืนล่วงไปแล้วข้าพเจ้าตื่นขึ้นมาเห็นแกสูบยามวนใบตองแดงวาบอยู่ในเงามืดของข้างประตู จึงกระซิบถามว่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีเหรอตาเกิล ในเนี่ยน่ะเรียบร้อยนายนอกจากแม่ไมร่าละเมอออกมาหนหนึ่งแต่ข้างนอกออกไปน่ะไม่รู้ได้ตาเกิลรำคาญแต่ไอเสียงกลองบ้าบอนั่นไม่รู้ว่ามันจะตีไปหาตะวักตะบวยอะไรกัน ฟังฟังไปมันชวนให้ง่วงนอน เอาละง่วงเมื่อไหร่ก็ปลุกฉันก็แล้วกัน ข้าพเจ้าบอกและก็เอนกายลงกับพื้นกระท่อมใหม่แต่ยังไม่ทันที่จะหลับต่อไปไมร่าสมิธก็ผวาลุกขึ้นนั่งและร้องเสียจนเสียงหลงทอมทอมเธออยู่ไหน อะไรกันไมร่าฉันอยู่ที่นี่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นอะไรไปไมเดีย สามีผวาเข้าไปประคองกอดหล่อนไว้เสียงนั้นอีกแล้วคุณสากอยู่ไหนได้ยินหรือเปล่าเสียงที่เราได้ยินเมื่อคืนก่อนกำลังมา แม่ไม่ล่ะละเมออีกแล้วนายกะเหรี่ยงชราพึมพำเปล่านะฉันไม่ได้ละเมอซามอเกินไม่รากคันฟังดูเถอะเสียงใครเดินไม่ใช่เสียงอะไรเลยแล้วก็เสียงใครร้องไห้ ข้าพเจ้าหัวเราะคราวนี้คุณเผ็ดแน่ไมร่าผมกับตาเกิลตื่นอยู่ตลอดเวลาไม่เห็นได้ยินเสียงอะไร ฟางหมายกุนซากเสียงของมันจริงๆเราทุกคนหยุดนิ่งและเงี่ยหูฟังตามคำสั่งของหล่อนในชั้นแรกก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรจนอึดใจหนึ่งต่อมาขณะนั้นเองทั้งโรเบอร์โตและร้อยเอกเรืองยุทธนาก็ผวาตื่นขึ้นพร้อมกันทั้งสองคนเขากระโดดออกไปคุกเข่าอยู่ข้างตะเกิลที่ประตูเงี่ยหูฟังแล้วก็หันมากระซิบกระซาบด้วยเสียงสั่นๆอนาคอนดาหลายตัวเสียด้วยแต่โรเบอร์โตนั่นนั่นมันเสียงคนข้าพเจ้าขานอนาคอนดาอามิโกอนาคอนดาซึ่งร้องได้เหมือนคน กระเหรี่ยงชราโคลงศีรษะงูฝรั่งมังขาทั้งเนี่ยชอบกลร้องเสียงเหมือนเปรตวันทอง เสียงกรีดร้องนั้นปรากฏขึ้นมาอีกดังกว่าคราวแรกพร้อมกับเสียงหัวเราะก้องของบรูโยระคนปนมาด้วย เสียงกลองซึ่งดังอยู่ในหมู่บ้านหยุดเงียบลงทันทีเมื่อได้ยินเสียงนั้นไมราสมิธหันมาดูข้าพเจ้าด้วยนัยตาซึ่งเบิกโพลงด้วยความตกใจถึงขนาดพึมพำอะไรอยู่ไม่ขาดปากขณะเดียวกันโรเบอร์โตก็พยายามลุกเก้กังขึ้นเพ่งสายตาออกไปในความมืดทันใดนั้นเองเขาก็ร้องออกมาสุดเสียงเบี่ยงศีรษะหลบสิ่งหนึ่งซึ่งพุ่งเข้ามาใส่อย่างเต็มแรงกระท่อมทั้งหลังก็สั่นสะเทือนไปฉายไฟหน่อยสินายทหารเรืองฉายไฟ ตะเกิลร้องลั่นท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายนั้นแสงไฟฉายซึ่งกราดออกไปทั้งจากมือของร้อยเอกเรืองและด็อกเตอร์สมิธส่องให้เราเห็นศีรษะขนาดเท่าลูกมะพร้าวและลำตัวอันเลื่อมเป็นมันของเจ้างูยักษ์ขนาดไม่ย่อมไปกว่าตัวเมื่อคืนวานส่ายไปมาอยู่กับพื้นกระท่อมแต่ก่อนที่มันจะขึ้นฉกใครต่อไปปืนในมือของตะเกิลก็ลั่นขึ้นนัดหนึ่งเข้าที่ศีรษะและอีกนัดหนึ่งที่ก้านคอต่อมากระท่อมทั้งหลังก็เหมือนเกิดแผ่นดินไหวเมื่อเจ้างูยักษ์ตัวนั้นดิ้นเร่าบิดตัวและฟาดหางอยู่ไปมาทั้งหลังคาทั้งฝาและเสาโดที่ค้ำกลางล้มคลืนลงในทันทีเสียงโรเบอร์โตร้องตะโกนลั่นทุกคนมาทางนี้อามิโกทุกคนมาทางนี้